อ้าว
แยงหน่อไม้พอดีแกงเนาะแม่ตา
มันคือบีเค
นี่ได้
ไม่แกล้งกับมันเด้อ
ดีบ่ได้หมด
เฮ้ยทีมงานพอโต้พอโต้และสั่งมาเรือเฮือน
เออไม่เท่าไม่เงาสิต่อเจ้า
โอ้ยเขาเอานะออกแล้วจะสั่งเลยว่ามาพังซ้ายวะ
โอ้
ทีมงานพอเธอแล้วว่าสั่งมาเรือเฮือนเฮา
แม่น้องเดือนน่ะจังแนวใด ตื่นเด้มาเยอะควันเอ้ย
ตอนนั้นตอนเราเรายังบ่ได้เข้าทีมเนาะ
เออ ตอนนั้นท่านมาเห็ดน้ำเขาไอเกียดเนาะ
ยังบ่ได้เข้าทั้งพอบัดนี้เพิ่นก็สิสืบต่อเด้เฮายังบ่ฮู้แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดสบายดีพี่น้องสิเฮ็ด
สบายดีพี่น้องสุขทุกคน
ประตูทางใดเนาะ
สวัสดี
เฮ้ยมึงหยิบโพดละอีจอย
สาม แม่นความลาวเด้อสบายดีสบายดี
ไปก็ว่า
ละสามสองแล้วก็สบายดีสบายดีสบายดีเราอะสามเสือสบาย
สบายดีไหม
บอกฟังเขาเป็นช่องวันนะพี่น้อง
สิจูดบ่ตัวน่ะ
อ้าว
มันต้องได้ตัดไอ้เตะ
แม่น้องเดือนนี่ก็เวิร์กพอยต์
น้องสลา
อะไร
มันต้องได้ตัดเด้อนี่
ก็ไม่ต้องตัดแล้วก็กวน
สองวัน
บ่ตัดแล้วสิเอาเข้าไปได้บ่ทำไม
เมี่ยน
อันนี้ของใครเนี่ยนะสะจ่อยบ่
เออเอาเข้าไปก่อนซะ
เมียน
หึ
ไม่ละ
เกิดอะไรขึ้น
สองวันสองทูสองที
เข้าทางในบอลหรือทางนอก
วันพุธ
วันทูทีโฟอ่ะเมตาเป็นสองโฟไฟ
ทางในจะว่าง่ายว่ายักษ์พอดีทาง อ้อมไปเลย
มันมันจะอ้อมอยู่สบายเนาะ
เดี๋ยวน้องสลาก็
ไปไปตั้งเจ้าผู้เป็นสร้าง
สบายดีพี่น้องสบายดีจุคูสุคนสุหมองสุบอน
ตั้งออกไป มันยกมันยกเลยเนาะ
ปลาจะสิปิดคลิป
พอๆกันแหละก็สั่งน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
เออนี่เนาะ
แม่น
เอาเขาทางในบ่
เออกับเขาทางใน โอ้
เอาขึ้นเทิงโลดมันยังตอกได้
ให้ตะปูตอกกิ๊กไว้
กูตอกโลด
มาใช้ตะปูนะ
จับมาให้แน่อัน
สบายดีป่ะลุง
จัดการน้ำไปจับมันแล้ว
เอาจับเลย
วันทูทีโฟร์ไฟอ่ะ
บ่เกินบ่ บ่รอดได้บ่ได้บ่รอดบ่ได้ที่เนาะ
นี่ได้ห้องกะตีทางนี้ของ
รอดบ่ได้ที่ทางลง
โอ้ตะปูกับตะปูใหญ่อยู่เลยของ
จะได้ตัวนี้ ทางหัว
น้องดำกับสีขาวรวมนะ
มาเขาเขาจับมาน่ะจับจับ
จับตะหนังเด้อน้องดำเด้ออย่าไปจับดากเท้าจ่อยเด้อ
เอานั่นบ่
อ้าว
สบายดีป่ะลุง
ทางนี้มันก็เกินแล้วเนาะ
อันนี้เฮา
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลยว่าหยอกว่าหัว
เอาตัวนั้นมาได้มาต่อ
กำลังเห็ดคอกเป็ดพี่น้องเอ้ย
นี่ห้าวตัวนี้
เอานั่นบ่
เป็ดน้อยหรือเป็ดใหญ่
เดี๋ยวลองมาก่อน
เอ้ย
เอาอย่าไปอีกบน
อีอีหยังอันนี้
ตื่นนี่แหละ
มันตื่นอันนี้ตีนลังกาบึ้มเลย
มันไปเบิ่งก็ได้เอามองได้ก็ได้นะ
เมื่อว่ากี่ยดอกอีเถีย
เออตื่น
เดือจังไดเนาะ
ตีนลังกาบึ้มเลย
มาบอกเขาว่าไม่เท้าเอาสิทศ
ว่าสิเอามา อืม
เส้นดงโดนแล้วนะอีเถีย
อ้าว
ลองเคาะเบิ่งโลด
ได้
มาแม่เท้าใส่คอกอันเป็ดน้อยหรือเป็ดใหญ่นี่
ใหญ่ตัว
ปืนไงมันลงเขา
โอ้เป็ดจักโต
ที่หาหกโต้นี่แหละ
สี่หาโต้ค่ะ
พ่อละบ่จัก
นี่แหละอันเดียวนี่แหละ
พ่ออบละบ่จัก
มันก็สิตายเลยแหละคันอยากอ้วก
อ้าว
มีไผอยากอบเป็ดอยู่บ่เนาะ
มันบ่หมดเลย
มันแล้วก็ตกไหม
อืมแม่น้องเดือนแมงหน่อไม้ดีนะแม่น้องเดือน
รอดบ่ได้ที่เนาะ
พอดีแกงกลม
อ้าว
แดงกบ
มือหนาเนาะ
มีแต่แนงงามๆ เอาไว้กับพอดีเป็นน้ำไม่เถา
ฮะ
เอาไว้พอดีเป็นน้ำก็ออกโลด
แม่น มือหนาแกงซุ่มกันเลยนะดิเซ่
อันแบบว่าบ่อยากก็ก็ให้งัวนะ
ภาพอยู่บ่มันสิบ่รู้บ่นี่
ใครกว่าป้าไว้มันเป็นน้ำเอาไว้แต่หน่อมันเนาะไม่เถา
มันแกมันแกมันผับอยู่นะ
อืมหน่อมันกับไง
เนี่ยมาดูน้องดำยิ้มยิ้ม
อุ้ย
ดูความปลอดภัย
หืม
บายดีป่า
ครับมันด้วย
หน่อมันกับกอกอ
ลุง
คือว่า
กอลงมาเห็ดหน่อไม้ทงนะป้าเนาะ
อืมพอจะเอาไว้เป็นไม้ได้หน่อมัน
เราก็สิเฮ็ดของเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นยัง
ไม้ไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกแล้ว
เหมือนทางอาจจะเกลือ
แนงมันนี่แหล้วนี่ก็ลงมาเฮ็ดน้ำไม่ทงไว้
ก็ มีอยู่สาวจอยน้องดำแล้วก็บ่าวฝั่งซ้ายเคยหลาพี่น้องเฮ็ด
หอดใช้เลย ตัวตัวนี้นะเออคันสมมุติมันเคินก็มาเอาตัวนี้มาเฮ็ดทั้งลุมนี่หม่องประตูมันเลย
แม่นต้องได้ม้างออกตัวนี้
อืมฉลาดเว้ย
นี่
น้องดำเป็นผู้จับ
ชื่อแล้วชื่อเธอนี่บอกเดินอ้อมเนาะ
ว่าสิฮาว่าสิทางอันก็ไผ่แม่นบ่แม่ตาทางต้นไม้แต่ก็ไผ่เนาะ
แม่
ทางหญ้าแต่ก็ไผ่ที่ปลูกใหม่น่ะ ผัดมันเปื้อน ไว้เขาจัก
เป็นไป
แอดแอดเอา
เขาเฮ็ดคอกเป็ดมาเพื่อน
ก็พายนี่ใช่
นั่นแหละหมองปลูกก็ไผ่ใหม่น่ะ
มันสิออกแค่แน่บัดนี่บ่าวดำ
แนวเร็วกว่าคน
อืม
บ่พาปิดได้ออกบ่ได้ได้นี่
มีธุระไป
อ้าวพี่น้องบ่าวเพิ่นใจเพิ่นย่านออกบ่ได้ว่าซะ
น้องเพ่นก็ มันบอกเป็นขึ้นไปในเรื่องนึงจริงๆนะครับบุคคลเป็นทุกคนมันจะเป็นเรื่อง
เพิ่นบ่ยับห้อยบ่มัน
หลังจากเสร็จจากเฮ็ดคอกเป็ดแล้วมาฮอดนี้ก็สปอนระยะนะครับ
มันล่มเนาะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเลยสบายดี
เขาอยู่คอกเป็ดเขาไม่ได้ออกเลย
น้องดำสิอยู่คอกเป็ดเลยติ
สบายดีป่าลุง
อยู่เป็นเพื่อนเป็ด
หน้าไว้เถอะเนาะถ้าอยากลงเลยเนาะ
ว่ามันจบไวจบเป็นหยังอันนาทีมันปึ๊บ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 
อ้าวของตัวบกหักไว้มันก็ปืบๆไปเรื่อยๆแล้วว่า
ไวสังเกตรถของเรา แป๊บเดียวนะ
บ่แล้วก็ยังสะสะออนแหนงหน่อไม้นะเป็ดอะงามแต่เด้ผู้ดีแกงกลม
กลับมาอุ้มอุ้มสัตว์
อันนี้ผูกเอาได้ป่ะเนาะเอาใส่ผักผักไปลงจังบ่ยะตี
รอดมาเลยทำไง
แล้วยังเตะตีนเขาอีก
อิหยัง
เนาะพี่เนาะ
กดไปดูเปิด
อ่าแล้วแต่ดอกแล้วแต่ผู้ชายดอกที่สิเว้าหยังคือกัน
เป็นไรสิบสิบสี่นาทีแต่ประจำ
ลงคลิป
เอาขีบเอาเตะ
เอาอาจจะคล้องไว้ได้บัดนี้
อ่าบ่ต้องออกเด้อสุมเฮานั่นเด้อ
หมดออกทั้งหลุมเลยเต็งเห็นอยู่อ๋อ
หมุดอะบ่
เนี่ยนี่ให้เอาแป้นตัวนี้บอกออกไปอัพ
เอาขอไปอาบนะ
ทางตีนมันดิ
นี่น่านี่เอาการโลดเนี่ยโอ้โหฉลาดดีเนาะ
น้องดำเอาทางใดดำโอ้
เฮาก็บ่ฉลาดดีเนาะ
เอาสังกะสีน่ะก็ได้ตัวสังกะสีน่ะเดี๋ยวเอาห้าวมาเลยเนาะ
ย่อได้บ่
โอ้เบาอะดี
เบิ่งปะเลย
อันระวังไม่เงาเด้อเบาดำเด้อ
เงายังจะอะไร
ไม่เงาอันนี้ไปทอดกินแสบเลย
อันนี้มาเด็
ไม่เท่าอันเทพื้นคักแหน่บ่นี่
ออกเลย
นั่นดิเอาเฮ้ย
ตัวดิน
ตามเอาเชือกเขาเรื่องๆมาเลยมัด
ดินมันไหลเขาเนาะ
มัดไปก่อนบ่อันนี้ไว้ลูกเอาแต่กับลัด
ไม่ใช่เชือกเหลืองเหลือง
เดี๋ยวเต็มอยู่นะแค่ตีนละซาวตัวนะมันบ่บินออกตีนี่นี่เนาะ
ติดไปเหลือเนาะ
บ่บินดอก
ดินก็ควงเลยเป็ดเนาะ
ปีกไม่ได้สิไปพึ่งออกได้
อันนี้
มา
ไม่ไม่ไม่
อย่าได้ดำเลยเอาดึงคาซะเดี๋ยวเลย
ตะกี้มันมันอะไรเด้คนตกเลยนะมันไหลขี้ดินลงมาเลยเลยเด้
อืม
มันเลยเป็นนูนมันเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนทุกหมองทุกบอน
พ่อพ่อ
บอกควรมาซ้ำบอก
มาซ้ำท้ายพี่น้องเอ้ย
นี่ประตูมันน่ะนี่
ระวังเฮ้ยบ่สิไปจอดอันนภากันบอกร้านซะ
เห็นอะไรเห็ดเด้อเห็ดเด้อ
ต้นนี้ก็สิตอกใส่นี่นี่เอาไม้เอาตะปูตอกเขานี่คือบ่เอาให้มันถึงเลยน้องดำ
ทาง
บ่เห็นทางมันเว้ย
เออน้องดำโอ้ยสลาดมากพี่น้อง
ทางทางให้มันไปใช้
ทางเป็ดให้เขาให้เป็ดเขา
อันยังอยากไปเลย
ทางไป
นะ
ข้าง
เสียปล่อยเป็ดออกไปขับเดี๋ยว
พอถึงนี้เออ
เป็นแต่ทางใหญ่ที่เขาจอด
อัดรถ
อืมอัดเลยโดดจับปล่อยเขาโลด
มันต้องเห็ดทางดอก
ต้องเห็นทางมันนิดนึงมันจะคือ
มันหูทางขามันก็หูทางออก มันก็บ่ได้ค้างคือเก่าเลย
เพื่อจะเห็ดมาตันนี่เพราะมันต้องมีทางออกทางเขา
เออพ่อตรงนี้แหละ
เออแม่น่ะ
ไปเฮาออกซะก่อน
อืม
รู้สึกหายใจอย่างยากเว้ยอีตานางเท่านี้ก็ได้โอ้ย
เอาได้
ไปยืนอยู่คันห้องพ่อ
ตั้งเจ้าของแค่นี้บ่
ดำดำมัด
เออเสร็จแล้ว
เอาเชือกมัน
หลังจากเห็นแล้ววิธีออกก็คือแบบนี้พี่น้อง
พาไปเห็นยังอีก
นี่นี่เอาตะนางเก่ามันนี่ไปใส่ก็ได้เนาะ
อืม
ใส่ท่านี้
ไปจุดที่เลี้ยวมาเคยกันไม่ใช่
อ้าว
ตายแล้วแต่
แล้วก็ตายแล้วบัก
ได้ใช่มันมัน
ก่อน
มาดำเปิด
ได้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุทุกคนสมองสบอน
คืบหน้าไปไล่เตอเลยพี่น้องอีก
จังสีแล้วเลยพี่น้อง
ครับ
การเห็ดขอบเฟสพี่น้อง
มันคืบหนาแล้วนี่นะใกล้ที่เช็ดแล้ว
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็ดกับค้างไว้อยู่บ่แม่นบ่เป็ดน่ะ
เฮ็ดง่ายเนาะ
ใช่
คือว่า
ได้ไหมด้วยมันตั้ง
เออ ในสุ่มนะเฮ้ย
เออ
เฮ็ดง่ายเนาะคอกเป็ดนะนี่ใช้เวลาบ่ฮอด10นาที
อย่างอย่าง
แม่น
ก็สิสำเร็จ
ติ
นะ
แหละ
ตะนางนี่
มันนี่หน่อยหนึ่งกัน
ง่าย
น่ะนี่
รอบมาเลยเนาะ
ก็ เออ
อ้าว
มันก็บ่คุ้มแล้วทางนี่
ได้
เนี่ย
ติด
ใส่ตะนางออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมบ่ถึง
บ่ได้ยากปานใดการเฮ็ดคอกเป็ด
แล้วก็เอาเชือกมามัดเอา
เฮ็ดแบบง่ายๆเลยพี่น้อง
มันก็เนี่ยรู้บอกเงิน
ถือว่าสะดวกสำบายอยู่
ดึงไปเลยดึงไปเลยก็น่ะ
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเฮิงเด้
ตีตะปูตอกไว้ดีๆ
เฮาเฮ็ดชั่วคราวเนาะแค่เกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยคือเก่า
แม่น
อ่ะแม่นค้างเฮิงมันก็จ่อย
อันนี้ เออ
เออแม่น
อันนี้เฮาค้างอย่ามันไปยองข้าวซื่อ
เฮ็ดพอ
เออ
พอเกี่ยวเขาแล้ว
ๆคันมันบ่ยองข้าวเฮาบ่ค้างซ้ำ
ได้เลยนี่
อย่างน้อย
แม่น
ได้เลย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ เดือนปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เฮิงดอก
เออประมาณนี้ละ เดินเดินไป
น้องดำอย่าออกมาเด้อ
เอาใส่
อยู่เป็นเพื่อนเป็ด
ไม่ได้
ทั้งเป็ดบ่เฮิงปานใด
ก็เป็ด
เอาละพี่น้อง มาฮอดนี่ก็จมมาพักก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ซื้อมันนะ
ไปที่เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้
เออเอาเองเดียว
บ่ดำออกมายังคือบ่อยู่หา
อ
อืม
เลย
ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายดี